พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สี่ร้อย อ่ะหืม <laughs> ก็ได้ งั้นข้าจะไว้ชีวิตเจ้าเด็กนี่เพื่อเห็นแก่หน้าพวกเจ้านะ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่พวกเจ้าจะต้องรู้ไว้นะ ว่าพวกเจ้าสองคนน่ะติดค้างข้าอยู่คนละหนึ่งครั้ง และไม่ช้าก็เร็ว พวกเจ้าจะต้องชดใช้หนี้ที่ติดค้างข้าอยู่ อ่ะเออปะพวกเรามีพี่รองแค่คนเดียวเท่านั้นนะ แน่นอนว่าถ้าท่านปล่อยเขาไปแล้วล่ะก็ พวกเราจะติดค้างท่านอยู่ก็จริง แต่ว่าทำไมพวกเราต้องติดค้างท่านคนละหนึ่งครั้งด้วยล่ะ มันก็ไม่ใช่ความผิดของข้านี่นา ที่พวกเจ้าทั้งคู่อ่ะขอร้องให้ข้าปล่อยเขาไป เพราะงั้นเท่ากับว่าพวกเจ้าอ่ะขอร้องข้าถึงสองครั้งเลย และเมื่อเวลานั้นมาถึงในตอนที่ข้าต้องการอะไรจากพวกเจ้าแล้วล่ะก็ พวกเจ้าจะต้องจัดการให้ข้านะ เฮ้ย ไอ้เจ้าโจรหน้าด้าน งั้นข้าจะหยุดมือแค่นี้ก็แล้วกัน ถ้าเกิดตอนไหนที่ข้าต้องการอะไรแล้วแล้วก็ข้าจะมาหาเจ้าเอง ลาก่อนนะ ดะเดี๋ยวสิ อะฮะ ข้ากับชวงเอ๋อเป็นเสมือนพี่สาวแล้วก็น้องสาวกัน และข้าไม่ได้เจอนางมาตั้งนานแล้ว ข้าอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับนาง เออเออข้าหมายถึงชวงเอ๋อน่าจะกำลังกลัวจนตัวสั่น จากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ ในฐานะที่ข้าเป็นเสมือนพี่สาวของนางแล้ว มันเป็นหน้าที่ที่ข้าจะต้องดูแลนาง อ่ะเออหยงหนิง จะจริงๆแล้วข้าไม่ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ พี่สามท่านไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอข้าหรอก หยองหนิง พอเถอะหน้า เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เหรอ ว่าเจ้ากำลังวางแผนอะไรอยู่กันนะหึ เจ้าอะพยายามจะหาเรื่องหนีรอดจากการถูกกักบริเวณใช่ไหมล่ะ ต่อให้เจ้าไปยังที่พำนักของท่านนักบวชสูงสุดกับท่านหญิงหยุนชวง ยังไงแล้วท่านพ่อก็จะต้องให้ใครสักคนหนึ่งไปลากตัวเจ้ากลับมาเป็นแน่ เฮ้ย เจ้าอ้วน เจ้าเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปแล้วแหละ ท่านหญิงหยุนชวงอ่ะจะมาที่ตระกูลหลัวกับข้า แล้วนางจะไม่ได้กลับไปยังที่พำนักของท่านนักบวชสูงสุดหรอก อะฮะ อะอะไรนะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ท่านหญิงหยุนชวง ตระกูลของท่านน่ะทำเพื่อความผาสุกของผู้คนมาตลอดนี่นา นั่นน่ะคือสิ่งที่ข้าเลื่อมใสศรัทธานะ แต่ว่าข้าต้องบอกความจริงข้อหนึ่งให้ท่านรู้ไว้ ไม่ว่าท่านจะเรียกเขาว่าอะไรก็ตาม เขาไม่ใช่คนที่ชั่วร้ายธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายอย่างบริสุทธิ์ ชั่วร้ายอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นเหมือนกับปีศาจที่ชั่วร้ายอำมหิตเลือดเย็นมากๆ แม้แต่นรกเองก็อยากจะขับไล่ไสส่งเขาออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมข้าถึงกลายเป็นคนชั่วร้ายโดยสมบูรณ์แบบด้วยล่ะหืม แล้วมันจะสำคัญตรงไหนกันล่ะ ข้าไม่เห็นเลยว่าท่านน่ะจะสนใจเรื่องชื่อเสียงของตัวเองอยู่แล้วนี่ เออ นั่นก็จริงแฮะ เฮ้ย เห็นไหมล่ะ งั้นนั่น มันก็ยิ่งเป็นเหตุผลที่ข้าควรจะอยู่ข้างๆกับชวงเอ๋อนะ เพื่อปกป้องไม่ให้นางถูกชักนำไปในเส้นทางที่ชั่วร้ายยังไงล่ะ เฮ้ย เจ้าอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ และอย่าคิดว่าข้าจะรับผิดชอบแทนเจ้านะ ถ้าเกิดท่านพ่อจักรพรรดิน่ะได้ยินเรื่องนี้เข้าอ่ะ องค์หญิงอย่างนั้นเหรอ ปล่อยให้นางทำตามใจชอบไปเถอะ ใครจะรู้กันล่ะ บางทีสิ่งที่จักรพรรดิรักแล้วก็หวงแหนเนี่ย อาจจะมีประโยชน์บางอย่างต่อข้าก็เป็นได้ ถ้างั้นข้าไปก่อนนะ เออ ข้าไม่ไปส่งท่านหรอกนะ และสำหรับองค์ชายรอง ในตอนที่เขากำลังรู้สึกสิ้นหวัง ข้าได้บอกคำใบ้นิดนึงให้กับเขาได้รู้ ให้เขาสังหารเจ้าชายที่เหลือ แล้วเขาก็จะได้กลายเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริง แต่ข้าสงสัยว่าเจ้าอ้วนจะดูออกหรือเปล่านะ เพราะว่าเขามาหยุดข้าไว้ก่อนที่ข้าจะได้แนะนำอะไรบางอย่างให้กับองค์ชายรองมากกว่านี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากแล้วก็เถอะ เมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้แย่งชิงอำนาจเนี่ย ได้เบ่งบานอยู่ในใจขององค์ชายรองเรียบร้อยแล้ว อืม ฮ่าย นายหญิงน้อย คนผู้นี้คือองค์หญิงหยงหนิง เป็นคนที่ท่านเคยพบเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว และคนนี้ก็คือท่านหญิงหยุนชวง ที่มาจากอาสมของท่านนักบวชสูงสุด ท่านช่วยจัดแจงที่พักให้กับพวกเขาที ส่วนข้าจะต้องไปเก็บตัวเป็นเวลาสามวันน่ะ ได้โปรดตามข้ามา ท่านหญิงชวงเอ๋อ นี่ท่านสามารถอ่านชะตาของผู้คนได้จริงๆหรอ ใช่ใช่ ถ้าถ้างั้น ท่านหญิงชวงเอ๋อ บางทีท่านสามารถดูชะตาการแต่งงานของข้าได้ใช่ไหม อะฮะ เออเออเออใช่ใช่ ข้าสามารถอ่านชะตาการแต่งงานของท่านได้ อืม แปลกจริงๆเลย การแต่งงานของท่านหญิงหลัวน่าจะผ่านพ้นไปตั้งนานแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่การแต่งงานที่แย่มากหรอกนะ แต่ว่าจู่ๆมันก็ถูกทำลายลงในจุดจุดหนึ่งของห้วงเวลา หรือว่าบางที ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย แต่ว่าข้าไม่สามารถมองเห็นชะตาในการแต่งงานของท่านได้ อะฮะ ท-ทำไมกันล่ะ การแต่งงานของท่านน่ะควรจะมีขึ้นเมื่อแปดปีที่แล้ว แต่ว่าพ่อบ้านโจผู้ที่อยู่เหนือโชคชะตาเนี่ยกลับเปลี่ยนมันไป เขาเปลี่ยนโชคชะตาในการแต่งงานของท่าน และทำให้โชคชะตาของท่านตอนนี้ต้องตกอยู่ในความวุ่นวาย และข้าก็ไม่สามารถมองเห็นมันได้อีกต่อไป นะนี่ท่านหมายถึง เขาทำลายโชคชะตาในการแต่งงานของข้า เพราะงั้นมันทำให้เขาต้องรับผิดชอบในตัวข้าอย่างนั้นใช่ไหม อ่ะเออจะจริงๆแล้ว มันก็เป็นความผิดของเขาแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง <laughs> เย่เยี่ยมเลย ขอบคุณมากเลยนะ ท่านหญิงหยุนช่วง ชะช่วงเออ แล้วของข้าล่ะ
ท่านนักบวชสูงสุด ท่านล้ำเส้นเกินไปแล้ว เออเออตตระกูลหยุนของพวกเรา ทำเพื่อประชาชนอยู่เสมอ พวกเราไม่เคยล้ำเส้น แต่ว่าคนที่ล้ำเส้นนะคือเจ้าต่างหาก นี่เจ้าคุยเรื่องนั้นกับทุกคนรวมถึงโจฟานด้วยอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้น มันอันตรายมากเกินกว่าที่ข้า จะแพร่งพรายออกไปให้ใครได้รู้ ข้าจะไม่มีทาง ทำร้ายประชาชนคนทั่วไปหรอก ดีมาก ออเออออ ในเมื่อเขา ไม่ได้บอกเรื่องนั้นให้คนอื่นได้รู้ งั้นเกมในการแย่งชิงอำนาจก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> สมกับที่เป็นองค์ชายใหญ่ว่าที่จักรพรรดิองค์ต่อไปจริงๆ เขามีสมบัติที่ล้ำค่าตั้งมากมาย แต่ว่าอันที่ข้ารู้สึกพอใจมากที่สุดก็คือเจ้านี่แหละ ฮ่า มันได้เวลาที่ข้าจะต้องฝึกฝนขัดเกลาร่างกายของข้าอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นถ้าเทียบกับประสบการณ์ครั้งล่าสุดของข้าในการผสานแขนกิเลนเข้ากับร่างกายของข้านั่นน่ะ การผสานเจ้านี่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆไปเลย <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ